สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับ วันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ หรือวัฒนาชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชม อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือสองขอนแก่น ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เมื่อมีรถใหม่ๆอย่างนี้นะครับ ส่วนท่านใดนะครับที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยสำหรับวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่สักหนึ่งคันลูกค้าเรียกร้องมาเยอะซะเหลือเกิน แล้วเป็นจังหวะดีนะครับที่ รถสี่ประตูเข้ามาไม่มีระยะห่างของวันสักเท่าไหร่นะฮะคันนี้ต่างกับจากตัวเก่านิดนึง เพราะว่าสภาพรถจะค่อนข้างโอเค เป็นรถบ้านนะฮะรถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาชมสภาพสำหรับคันนี้ก็จะเป็น โตโยต้า Hilux วีโก้ ปี สองพันหก หรือ สองห้าสี่เก้า นะครับ สีสันนะฮะเจ้าของเดิมเขาเก็บสวยมาแล้ว สีสันจะค่อนข้างบางนะฮะแต่สาดบางๆนะครับ นี่ครับสีสันบางๆเป็นตัว สามจุดศูนย์ พรีรันเนอร์ นะครับยางนะฮะก็พอได้นะฮะก็จะเป็นยางแมสซี่บาโวนะครับล้อแม็กนะฮะนี่ครับล้อแม็กของวีโก้เลยนะครับด้านข้างบันไดข้างสมบูรณ์แบบ อันนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เรายังไม่ได้ชงไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาด นี่คือเพิ่งเข้ามาแล้วมารีวิวแบบสดๆแบบนี้เลยนะฮะจะดูนะฮะค่อนข้างง่ายนะฮะไม่เหมือนกับการที่ชงแล้วชงแล้วก็จะดูแบบนะฮะบิวแล้วจะดูยากนิดนึง ผมอยากให้ดูตอนที่รถเพิ่งเข้ามานะครับ บันไดข้างแท้เดิมนะครับ นะภายในนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเซ็นทรัลล็อกแป๊บหนึ่งนะฮะรอแป๊บหนึ่งนะฮะ คันนี้ก็เล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับ เป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูคันนี้ว่าลูกค้าดูแลดีมากน้อยแค่ไหนนะครับนะฮะ นะนี่ครับสีสันก็คือค่อนข้างเต็มภายในนะฮะลูกค้าทำ วี ไอ พี มาเป็นสีโทนนะฮะภายในจะออกเป็นสีเบจนะฮะสวยนะครับค่อนข้างลงตัวแผงประตูสวยคอนโซลนะฮะสวยๆแบบนี้ไม่มีจอมีจอคันนี้จะมีซับ power มีคาร์ด ดี เอ บี ด้วยใต้เบาะนะครับผมนะฮะเนี่ยหลังคาสะอาดสะอ้านนะครับรถค่อนข้างดูแลดีมาก ดีมากจริงๆนะฮะสำหรับคันนี้แล้วรถคันนี้บอกเลยว่า เข้าศูนย์ตลอดนะฮะ นี่ครับเข้าศูนย์ตลอดไมล์ก็อยู่ประมาณ สองแสน นิดๆ สองแสน ปลายๆนะครับผมนะฮะสำหรับคันนี้เกียร์แน่นนะฮะมีปีมี power มีจอนะครับผม เล่มเอกสารเนี่ยนะฮะเพิ่งซื้อลูกค้ามาเลยนะครับผมนี่ครับน่าจะเป็นประกันอันนี้อันนี้เราอาจจะใช้ของเขาไม่ได้นะครับผมมีพรบ เล่มแล้วก็ตัว book service ยังอยู่ครบนะฮะคันนี้สำหรับคันนี้ก็จะมี book service ครบมีเล่มนะฮะเล่มเดิมนะฮะจังหวัดจะอยู่ที่กรุงเทพย้ายมาขอนแก่นนะครับผมนะฮะ เหมือนลูกค้าไปออกที่กรุงเทพนะฮะ คันนี้ก็จะจดปี สองห้าสี่เก้า เครื่องยนต์ สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ก็คือเครื่องยนต์ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าเป็น Vnturbo นะครับ จัดผ่านทิสโก้นะครับอันนี้เราอาจจะไม่ดูชื่อเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะฮะก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วก็นะฮะรับโอนเป็นผู้ชายนะครับแล้วก็รับโอนมาเป็น มือที่สองเท่านั้นเองนะครับผมนะฮะส่วนหน้า สิบหก หน้า สิบแปด ภาษีจะอยู่ที่ สามพันสี่ร้อยสิบสี่ บาทนะฮะภาษีลงมาแล้วนะครับผม หน้า สิบแปด ก็โอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปไม่มีชำรุดสูญหายนี่คือยังเป็นเล่มเดิมนะฮะอันนี้ก็คือเราให้ดูแบบละเอียดส่วนความเดิมนะครับ นะสีสาดภายนอกภายในไม่ได้สาดเข้ามาเม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับเดิมๆนะฮะบอกได้เลยว่าเดิมๆนะฮะน็อตไม่มีขยับพวกประตูต่างๆก็ค่อนข้างเดิมมากนะฮะ ภายในแบบนี้เรายังไม่ได้ทำความสะอาดแต่ค่อนข้างดูดีมากนะครับ ดูดีมากนี่ครับผมนะฮะนี่ครับมีแผ่นรองพื้นกันฝุ่นอย่างดี เบาะค่อนข้างหุ้มมาดีสวยนะครับนะเวลานะครับข้อดีของหนังก็คือเวลาเราทำสกปรกเราสามารถเช็ดออกได้โดยที่น้ำต่างๆไม่ซึมเข้าไปในโฟมไม่ซึมเข้าไปในผ้านะครับมันจะข้อดีของเขาก็คืออย่างนี้นี่เองนะฮะส่วนจอมีนะครับแต่ไม่มั่นใจว่าจะใช้ได้ไหมเพราะว่าจอตัวนี้ส่วนมากนะครับมันจะใช้ไม่ค่อยได้นะฮะนี่ครับก็จะมีจอตัวนี้นะครับ นะฮะเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ใช่รถประมูลความเดิมนะฮะ นี่ครับดูเลยนะครับความเดิมอยากให้ดูเม็ดอาร์คนะครับว่าไม่มีความไม่มีชนนะครับผมนะฮะ นี่ครับเดิมๆนะครับสีสันภายในก็จะคงเป็นสีเดิมอยู่นะครับก็จะเงาเงาแบบนี้นะครับผมนะฮะ นี่ครับขอใส่ ยางนะฮะการเสียงก่อนนะครับผมนะฮะนี่ครับสีสันเดิมๆนะฮะ ยางหลังเนี่ยอันนี้ยังไม่ล้างนะครับเดี๋ยวล้างมันจะดูเงาสวยกว่านี้เป็นบางบาโวดอกยางก็ยังโอเคพอใช้ได้อีกสักหนึ่งปีถึงสองปีนะสีสันเต็มมีตัว แคลรี่บอยปิดด้วยนะครับนะฮะแคลรี่บอยนะครับบ่งบอกว่ารถไม่ได้บรรทุกหนักอย่างแน่นอนเพราะว่านะฮะไม่มีใครใส่แคลรี่บอยเพื่อจะบรรทุกหนัก สองถึงสาม ตันอย่างแน่นอนนะฮะนี่ครับกันชนท้ายเดิมนะครับ เดิมๆนะฮะ นี่ครับบางๆแบบนี้นะฮะ ส่วนนี่ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับนี่นะครับไม่มีรอยบรรทุกหนักแน่นอนก็คือเจ้าของเดิมนะฮะ บอกว่าคันนี้นะครับผมเจ้าของเดิมเป็นล้านนะฮะเดี๋ยวผมปิดนิดนึงเพราะว่า ตัว นี้มันจะค่อนข้าง นะฮะ นานๆไปมันจะเสียนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปิดใหม่แล้วกันนะฮะเอาดูดูความเดิมไม่ล้างหน่อยนะฮะเจ้าของรถคันนี้จะเป็นร้านผ้านะครับผมร้านตัดเย็บผ้านะฮะนี่ครับมาดูความเดิม เห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมนะฮะ เอ แอล ชัดเจนนะครับชายล่างไม่มีผุแน่นอนนะฮะเพราะรถนะไม่ได้ใช้งานหนักไม่ได้ลุยน้ำเค็มเม็ดอาร์คเดิม เอ อาร์ ชัดเจนนะฮะเม็ดอาร์คเดิมนะฮะนี่ครับผมนะฮะเดี๋ยวเราดูแล้วเรามาปิดทีหลังนะฮะเดี๋ยวผมจัดการปิดทีหลังนะฮะสีสันบางๆนะครับชัดทรงเจสซีดีนะครับแต่รถแชสซีนะฮะอันนี้ยังไม่ได้ล้างเขาพ่นกันสนิมมานะครับไม่มีผุแน่นอนผมรับประกันได้เลยนะครับว่าแชสซีไม่มีผุนะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ก็สวยเช่นกันนะฮะ นี่ครับเม็ดอาร์คเดิมๆนะฮะ แล้วก็หลังกับหลังเบาะนะฮะด้านหลังก็จะมีตู้ซับด้านหลังตรงนี้นะครับผมเป็นตู้นะฮะ ตู้หลังเบาะนะครับผมนะฮะส่วน power นี่ครับมาดูนิดนึงนะฮะ นี่ครับ power ส่องเห็นไหมครับ นี่ครับผมนะฮะมี power สองตัวนะครับใต้เบาะนะครับผมนะฮะ นี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับแล้วก็จะพาดูห้องเครื่องแล้วลองขับด้วยนะครับ นี่ครับกุญแจนะครับเดิมรุ่นปีศูนย์หกจะไม่มีกุญแจรีโมทนะครับนะเป็นกุญแจเดิมนะกุญแจแครี่บอยมีทั้งกุญแจ กันขโมยนะครับแต่มีรีโมทนะรีโมทน่าจะใช้ได้อยู่นะครับกระจกปรับไฟฟ้านะครับผมพวงมาลัยสวยนะครับผมนะฮะ นี่ครับ ส่วนความเดิมนะฮะนี่เม็ดอาร์คชัดเจนทุกเม็ดนะครับไม่มีความแน่นอนไม่มีเบียดประตูฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะครับเม็ดอาร์คยังอยู่เดิมทุกเม็ดนะฮะ นะฮะ มาดูห้องเครื่องทีนี้นะฮะ มืดมากวันนี้เอาแบบมืดๆแต่สีสันก็บอกเลยว่าสวยริ้วรอยแทบไม่มีนะฮะอาจจะมีนิดๆหน่อยๆนะแทบจะไม่เจอเลยสำหรับคันนี้จะต่างกับจากคันก่อนนิดนึงนะฮะเพราะว่าสีสันค่อนข้างเต็มนะฮะส่วนฝากระโปรงจะมีโช้คนะอันนี้ลูกค้าใส่มานะครับนะฮะนี่ครับเป็นโช้คค้ำฝากระโปรงเปิดง่ายนะครับฝาเดิมซีลเดิมโตโยต้าชัดเจนนะครับผมนะฮะเนี่ยไม่มีโดนนะครับสติกเกอร์แอร์อยู่ครบหมดนะฮะแก้มซุ้มซอกเดิมนะครับนะน็อตขยับก็เพราะว่าเขาใส่โช้คนะฮะก็เลยมีการขยับเพราะว่ามันจะต้องเปลี่ยนน็อตตัวใหม่เพื่อให้ยาวกว่าเดิมแล้วขันแก้มนะครับกับตัวล็อกฝากระโปรงนะครับ เพจเดิมมอกอยู่ครบนะครับนะฮะเนี่ยแบตก็จะเป็นยูซ่าด้วยเพราะว่าแบตในการใช้เครื่องเสียงก็จะค่อนข้างกำลังวัตต์ที่ดีกว่านะครับคานหน้าเดิมนะครับนี่คาน L ชัดเจนสติกเกอร์กันรอยคานหน้ากลางน็อตดำนะครับ เม็ดอาร์คชัดเจนสติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบหมดเลขคานช่องไฟตรงนะครับเป็นเลขใหญ่อยู่นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็จะเป็น โฉมแรกถ้าเป็นประมาณปีศูนย์แปดขึ้นไปก็จะเป็นเลขตัวเล็กกว่านี้นะครับผมคานหน้าเดิมนะฮะนี่สติกเกอร์อยู่ครบหมดนะครับคาน อาร์ ชัดเจนเม็ดอาร์ชัดเจนซุ้มซอกฝั่งนี้เดิมได้ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ด้วยเครื่องนะครับยังไม่ได้ล้างเราเพิ่งเข้ามานะครับดูแบบนี้ยังสวยนะฮะดูจากส่วนเทอร์โบนะฮะจะเป็น วี เอ็น Turbo นะครับห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับผมนะ นะฮะนี่ครับมาดูฝั่งนี้ด้วยนะครับฝั่งนี้ไม่ได้ล้างครับไม่มีซึมนะครับนะฮะไม่มีซึมนะฮะผมส่องให้ดูเลยนะครับ ค่อนข้างสวยนะครับ ท่านใดเร็วถึงจะได้ไปสำหรับคันนี้นะครับส่วนภาษีนะมาดูนี่นะครับ มีทั้งประกันมีทั้งภาษีภาษีก็กันยาหกเจ็ดนะครับผมนะฮะฟังเสียงเครื่องยนต์เดี๋ยวผมพาลองขับนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวผมบอกราคาอีกทีนึงนะครับว่าราคาเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ สตาร์ทติดไม่ยากแน่นอนไมล์คันนี้อยู่ประมาณ สองแสนหกหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่น นะฮะมาดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ นะนี่ครับ ดูตอนกลางคืนนะครับถ้ามีนิดๆรับรองเห็นแน่นอนเพราะว่านะไอ มันจะสังเกตได้ง่ายกว่าตอนกลางวันนะครับส่วนน้ำยาหม้อน้ำอันนี้เปิดอันนี้อันนี้หม้อน้ำนะครับระบบระบบระบายความร้อนเปิดแล้วแน่นอนเพราะว่าเราวิ่งมานี่ก็ สี่ห้า กิโลนะครับนะน้ำยาไม่ขาดแล้วก็รถค่อนข้างดูแลน้ำยาหม้อน้ำดีเพราะรถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดนะครับนะฮะต้องบอกว่าเข้าศูนย์ตลอดนะฮะ นี่นะครับส่วนปิดนะฮะก็ปิดตรงกลางนะครับอย่าปิดฝั่งไหนฝั่งหนึ่งเพราะว่าเป็นโช้คแล้วก็ปล่อยตรงนี้เราก็ปล่อยลงนะฮะนี่คือสนิทนะฮะเพราะว่าโช้คถ้าเราไปกดฝั่งไหนฝั่งหนึ่ง โช้คมันจะดันอยู่แล้วมันจะทำให้เอียงปิดยากนะฮะ สำหรับท่านใดที่สนใจรถคันนี้เล่มพร้อมเอกสารพร้อมสีสันสวยนะครับเหลือเพียงแค่พรุ่งนี้เช้าผมล้างทำความสะอาดขัดไฟหน้าให้นะครับก็อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าหมื่น สองแสนเก้าพัน บาทนะฮะขออภัยด้วยนะตกใจไปนะฮะว่าแพงเกินนะฮะคันนี้อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าพัน บาท สองแสนเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะสนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า ส่วน ไอ ดี Line ก็นะฮะให้เขาเราเข้าไปใน ไลน์ นะครับติ๊ก นะฮะค้นหาเพื่อนแล้วก็เข้าไปในคำว่า ไอ ดี ใส่เข้าไป ศูนย์ เก้า สี่ สี่ เจ็ด ห้า สี่ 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 หนึ่ง นะครับแล้วค้นหาก็จะขึ้นมาว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ สองแสนเก้าพัน บาท ท่านใดเร็วถึงจะได้นะครับเพราะว่า ผมจะไม่ได้รับปากลูกค้าไว้ว่าจะต้องให้ใครยังไงเพราะว่าผมเคยรอลูกค้าแล้วว่า คนนี้ต้องการรถรุ่นนี้แต่พอเราโทรไปนะครับลูกค้าได้รถแล้วนะครับก็เลย ไม่รู้ว่าจะรับปากเพื่ออะไรนะครับแล้วก็รอเพียงแค่ว่า นะเราได้มาเมื่อไหร่แล้วเราลง ใครติดต่อสนใจนัดเราก่อนก็ให้เป็นคนนั้นเป็นคนได้รถไปนะครับผมนะแล้วก็รบกวนดูรายละเอียด สิ่งที่เรารีวิวความละเอียดของเราที่เราต้องการอยากให้ลูกค้าดูด้วยนะครับนะฮะแล้วค่อยตกลงกันนะฮะไม่อยากเดินทางด้วยเสียเวลาการเสียเวลานะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปลองขับนะฮะสำหรับคันนี้นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับนะครับนะฮะคันนี้ก็จะเป็นปี สองพันหก สี่เก้า นะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมปิดฝาท้ายก่อนนะฮะฝาท้ายนะฮะเดี๋ยวให้พี่ชายปิดให้ ปิดฝาท้ายหน่อยครับ นะฮะ ไหนพี่ชายปิดฝาท้ายให้ก่อนนะฮะเพราะว่าฝาท้ายด้วยของมันนะฮะปิดปิดตัวนี้นะฮะเพราะว่าเหมือนกับมันที่จะมีจุดที่เสียในเรื่องระบบโช้คเพราะมันเป็นระบบไฟฟ้าด้วยนะครับอันนี้เราจะต้องเห็นพี่ชายแกบอกว่าต้องกดเข้าไปก่อนแล้วปิดลงนะครับไม่งั้นมันจะอ้าขึ้นนะฮะหรือเราไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วเราก็ถอดทิ้งซะนะครับ นะ นี่ครับเลขไมล์ก็จะอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับผมนะฮะ โอเคเดี๋ยวผมพาลองขับนะครับเพื่อจะได้รู้ว่าการขับขี่ เป็นอย่างไรนะครับผมนะฮะ นะฮะ สองแสนเก้าพัน บาทคันนี้อาจจะมีราคามากกว่าคันเดิมเพราะว่าสีสันค่อนข้างสวยนะครับผมนะฮะ สีสันรถสวยนะครับแล้วก็ตัวรถนะครับค่อนข้างพร้อมมากกว่าคันนั้นนะครับผมนะฮะ นี่นะครับเป็นรถที่ภายในสมบูรณ์แบบนะครับ แล้วก็ภายในค่อนข้างสะอาดสะอ้านนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทสนใจโทรเบอร์ ศูนย์เก้าแปด นะครับ สองเจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดเก้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์เก้าสี่ สี่เจ็ดห้า สี่สี่สี่หนึ่ง มาดูการลองขับนะครับนี่เกียร์สองนะฮะสับเกียร์สองไปแล้วนะครับสับเกียร์สามนะฮะ สามพัน จะวิ่งดีหน่อยเพราะเป็นเครื่องยนต์ สามพัน แล้วก็ได้เป็น วี เอ็น Turbo รอบจะมาตามเท้าเรานะครับเรากดนะฮะมอเตอร์ วี เอ็น จะสั่งทำงานเปิดทันทีไม่รอรอบจากเครื่องยนต์นะครับผมนะฮะ ไม่ได้ remap นะครับนี่คือรถเดิมนะฮะ ขับให้ดูแบบนี้ว่าใช้งานได้จริงอัตราเร่งดีนะครับนะฮะนี่ครับผมนะฮะสนใจ สองแสนเก้าพัน บาทนะครับแซงขาดขาดอย่างแน่นอนนะฮะนี่ครับก็เอาประมาณนี้แล้วกันนะครับนะฮะเพื่อความปลอดภัยไม่ขี่แรงจนเกินไปนะครับผมนะฮะเดี๋ยวเรายูเทิร์นตรงนี้แล้วกลับเต็นท์นะฮะสนใจคันนี้โทรเบอร์ ศูนย์เก้าแปด สองเจ็ดสี่ สี่สองเจ็ดเก้า ศูนย์เก้าแป ด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับนะฮะเรารับผิดชอบการโอนทุกคันนะครับผมนะฮะลูกค้าได้รถไปควรที่จะรักษาสิทธิ์ตัวเองโอนไม่เกิน หนึ่งถึงสอง เดือน เพื่อไม่ให้เอกสารมีปัญหานะครับ หรือ เมื่อรถมีปัญหา อย่างใดอย่างหนึ่งในเรื่องของเอกสารเราจะได้ตามให้ท่าน ได้อย่างไม่มี ได้อย่างปลอดภัยแล้วและจะเป็นกรรมสิทธิ์ของท่านนะครับ นะฮะผมไม่อยากให้เจอปัญหาที่ปีถึงสองปีแล้วเรามาโอนนะครับเพราะว่าโอกาสที่ เจ้าของรถเดิมจะเสียชีวิตเปลี่ยนนามสกุลนะฮะหรืออื่นๆมีมากมายนะครับรักษาสิทธิ์ของท่านโอนภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนนะครับนะฮะรักษาสิทธิ์ของท่านด้วยนะครับจะเป็นกรรมสิทธิ์ของท่าน จะดีที่สุดนะฮะเร็วที่สุดก็คือโอนภายในหนึ่งเดือนนะครับผมนะฮะสนใจคันนี้อยู่ที่ราคา สองแสนเก้าพัน สนใจโทรเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สี่ สี่ สอง เจ็ด เก้า นะครับคันนี้ก็ ราคานี้ต่อรองได้นิดหน่อยนะครับลูกค้าต้องมาดูเองนะครับถ้าไม่มั่นใจมาดูเองได้เลยนะครับหรืออยากจะให้จัดส่งก็สามารถจัดส่งฟรีได้อยู่ที่ ไม่เกินสองร้อยกิโลเมตรนะฮะส่วนของเหลวลูกค้า จะต้องไปเปลี่ยนเองนะครับผมเหลือไม่เท่าไหร่นะครับสำหรับคันนี้เพราะว่าค่อนข้างซื้อมาแพงมากนะฮะเป็นรถบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่งมัดจำลูกค้าไปเมื่อช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ เพิ่งรับรถกันช่วงเย็นเพราะว่าลูกค้ารอมาเซ็นเอกสารชุดโอนให้นะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้นะต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามรถบ้านมือสองขอนแก่นมาด้วยตลอดมานะครับ ขอบพระคุณที่อุดหนุนเรานะครับสำหรับเต็นท์เล็กๆสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ